เกิดเหตุระทึกกลางหุบเขาในปากีสถาน หลังกระเช้าลอยฟ้าในแคว้นไคเบอร์ปักตุนควา เกิดเหตุขัดข้อง ค้างอยู่กลางอากาศที่ระดับสูงราว 300 เมตร เหนือระดับพื้นดิน ด้วยสายเคเบิลคาร์เพียงเส้นเดียว มีคนติดอยู่ในกระเช้านี้มากถึง 8 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กนักเรียน 6 คน และผู้ใหญ่อีก 2 คน กองทัพปากีสถานส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแต่เมื่อนำตัวเครื่องเข้าไปใกล้กระเช้ามาก แรงลมจากใบพัดประกอบกับกระแสลมแรงตามธรรมชาติ ก็ยิ่งทำให้กระเช้าแกว่งไปมา ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก ภาพที่เห็นสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้คนที่เฝ้าติดตามภารกิจนี้ด้วยความลุ้นระทึก แต่หลังจากผ่านไปกว่า 10 ชั่วโมง กองทัพและทีมช่วยเหลือก็ทยอยนำเด็กๆ และคนที่ติดอยู่ในกระเช้าทั้งหมด 8 คน ลงมาที่พื้นได้อย่างปลอดภัย โดยใช้เวลารวมกว่า 15 ชั่วโมงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ทางการปากีสถานเร่งตรวจสอบมาตรฐานและระบบความปลอดภัยของกระเช้าลอยฟ้าทั่วประเทศ หวั่นเกิดเหตุซ้ำรอยจากกระเช้าลอยฟ้าอีกในอนาคต เพราะในบางพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง กระเช้าลอยฟ้าเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเชิงการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังใช้เพื่อการเดินทางสัญจรไปมาอีกด้วย